สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับเดอะโจ๊กเกอร์ทีวีแล้ววันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับ deck ลิงโจ๊กเกอร์กันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่สงสัยว่าทำไมช่องเราถึงไม่ลงคลิปของ deck อื่นบ้าง ก็ขอตอบไปตรงนี้นะครับว่าตอนนี้ทั้งบ้านเนี่ยเหลืออยู่แค่ลิงโจ๊กเกอร์นะครับ <laughs> ทั้งบ้านนะครับเหลือแค่ลิงโจ๊กเกอร์เพราะว่า ก่อนเนาะเพราะว่าเราก็มันเป็นโควิดนะครับ มันก็ค่อนข้างต้องใช้ตังค์เยอะนะผมก็เลยผลาญเงินเก็บผมไปแล้วก็ เพื่อให้ช่องมันเดินต่อนะครับช่องเดินต่อแล้วยังพอมีคอนเทนต์ลงช่องเนาะก็เลยต้องขายให้หมดเลยนะครับ ไอ้พวก clan อื่นๆนะก็เลยเหลือไว้แค่ clan ที่รักที่สุดนะครับ ก็คือลิงโจ๊กเกอร์นะอ่ะ ก็ขอให้เข้าใจตรงนี้กันนิดนึงนะครับ ก็อาจจะ เขาเรียกอะไรอาจจะน่าเบื่อบ้างเนาะที่มันมีแต่ deck ลิงโจ๊กเกอร์ครับแต่ผมก็จะพยายามหาคอนเทนต์อะไรมาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับ deck ชวาชิลดราก้อนนะครับ หรือถ้าเรียกอีกแบบก็คือไซเบอร์ดราก้อนนะเนาะ ก็เป็น deck อีกหนึ่งสายของลิงโจ๊กเกอร์ภาค V นะครับ ที่ออกมาในชุด VBT 04นะครับ ก็คือเราจะต้องใช้ของจากชุด VBT 04กับ VTD 07เนาะน่าจะ7เนาะของ Link Joker เพราะว่าเราต้องใช้ trigger ในนั้นนะครับ แล้วก็ตัวเล่นนิดหน่อยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า deck ในวันนี้เนี่ยจะมีการอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวเริ่มแล้วก็ trigger นะครับ ตัวเริ่มก็จะเป็นไมโครโฮดราโกคิดนะครับ อันนี้ไม่โฟกัสเนาะเดี๋ยว โอเคอ่ะก็เป็นไมโครโฮดราโกคิดนะครับ ก็เป็น ถ้าใครยังจำได้ตอนก่อนภาค V เนี่ยชวาชิลเป็นสาย chain ride นะครับ chain ride ก็คือการแบบ ride เป็น chain ไปเรื่อยๆอ่ะประมาณนั้นนะครับ ก็หนึ่งใน chain ก็คือ ไมโครโฮดราโกคิดนะครับอ่ะ ก็ความสามารถก็เหมือนตัวเริ่มภาค V ทั่วไปนะครับ ก็เมื่อถูก ride ทับเนี่ยก็จะจั่วการ์ดหนึ่งใบ trigger นะครับ ผมก็จะใส่เป็น draw trigger 4ใบไอ้5ใบนะครับ draw PG 4ใบ แล้วก็ draw ธรรมดาอีก1ใบนะครับ แล้วก็ critical trigger จะใส่ทั้งหมด7ใบนะครับ cri 7ใบเนาะ จากนั้นก็มี perfect guard นะครับ perfect guard อีก4ใบไอ้ไม่ใช่ perfect guard heal heal trigger อีก4ใบนะครับ ก็ประมาณนี้อะเนาะเพราะว่า deck นี้เอาจริงๆมันก็ไม่เชิงว่าเป็นขารับซะมากกว่านะครับ มันเป็นออกแนวว่าคุมบอร์ดเขาเรียกว่า deck control แล้วกันนะขอเรียกว่าพูดว่า deck control นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างต้องพึ่ง rear guard อีกฝ่ายด้วย คือต้องให้ฝ่าย rear ลง rear guard มาเพื่อเรา bind rear guard ของคู่แข่งนะครับ เพื่อทำให้แบบ skill ของชวาชิลทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่เกรดหนึ่งกันต่อนะครับ เกรดหนึ่งเนี่ยก็ มี Gravity Ball Dragon นะครับ อันนี้ก็เป็น chain ride ของชวาชิวเหมือนกันเนาะ ก็มีความสามารถนะครับ Continue ช่อง rear ใน turn ของเรานะครับ ถ้าคู่แข่งมี rear guard 2ใบหรือมากกว่าเนาะพูดผิดพูดผิด2ใบหรือน้อยกว่านะครับ unit เผ่าไซเบอร์ดราก้อนในแถวแนวตั้ง <laughs> พูดผิดแล้วในแถวแนวนอนเดียวกับ unit นี้นะครับจะได้รับบวก 4,000 เนาะแต่ว่าต้องเป็นใบอื่นนะครับ ก็คือมันบวกให้ตัวเองไม่ได้นะครับ ก็คือบวกให้ไซเบอร์ดราก้อนใบอื่นที่อยู่ในแถวแนวตั้งแนวตั้งอีกแล้วแนวนอน <laughs> ทำไมต้องพูดแนวตั้งแนวนอนสลับกัน ก็คือในแถวแนวนอนเนี่ยตัวอื่นนะครับที่เป็นไซเบอร์ดราก้อนก็บวก 4,000นะ ก็ใส่มา4นะครับใส่มา4เพราะว่าเป็นตัว boost ที่ค่อนข้างโอเคเลยนะ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวหากินหลักของลิงโจ๊กเกอร์ตอนนี้เลยเนาะ กับผู้เปิดประตูทมิฬนะครับ ก็มีความสามารถ auto ช่อง rear เนาะเมื่อลงสนามเนี่ยถ้าคู่แข่งนะครับมี rear guard 2ใบหรือน้อยกว่านะครับ เราก็ทำการ soul blast 1ใบได้เนาะแล้วก็ดูการ์ด2ใบบนสุดจากกองเรานะครับ เราเลือก call ครับการ์ด1ใบในนั้นนะครับการ์ดไม่เกิน1ใบในนั้น ก็คือจะ call หรือไม่ call ก็ได้เนาะ1ใบในนั้นเนี่ย ที่มีเกรดเท่ากับหรือน้อยกว่า vanguard ของคู่แข่งนะครับ call ลงช่อง rear guard ได้นะครับ แล้วก็การ์ดที่เหลือที่เราไม่ได้ call เนี่ยก็เอาไปไว้ใต้กองนะครับ ไม่ต้องสับเนาะไว้ใต้กองอย่างเดียว ต่อไปก็ เป็น Furman Deleter ไกอันนะครับ ก็มี skill เนาะเมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี vanguard นะครับ เราสามารถ retire unit นี้แล้วก็ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบนะครับ เราก็จะได้จั่วการ์ด1ใบ แล้วก็เลือก rear guard เกรด1หรือต่ำกว่าของคู่แข่ง1ใบนะครับบายคว่ำนะก็คือ vanish delete นะครับ bind rear guard ใบนั้นในสภาพคว่ำนะ ปึ๊บต่อไปก็เป็นใบนี้นะครับEmbroil Deleter Jega นะครับก็มี auto ช่อง rear เนาะเมื่อลงสนามนะครับ counter blast 1นะครับ retire rear guard ใบอื่นของเรานะครับ1ใบ แล้วก็ bind rear guard ทั้งหมดของคู่แข่งนะครับ ที่อยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้ครับในสภาพคว่ำ ที่ใส่มาน้อยเพราะว่า deck นี้ค่อนข้างใช้ counter blast เยอะ ดังนั้นตัวนี้จะเป็นแค่ตัว support เนาะเป็นแค่ตัว support ของชวาชิวนะครับ ก็เลยไม่ได้ใส่มาเยอะมาก ต่อไปเกรด2นะครับ เกรด2ก็ใบแรกก็เป็นตัว chain ride นะ เป็น Gravity Corrupt Dragon นะครับ ก็มี auto ช่อง van หรือช่อง rear นะครับ เมื่อ unit นี้ครับโจมตี hit vanguard เนาะ ดูการ์ด5ใบบนสุดครับจากกองของเราเนาะ แล้วก็ ride หรือ call การ์ดเผ่าไซเบอร์ดราก้อนเกรด3นะครับ จากในนั้นนะไม่เกิน1ใบนะครับในสภาพ rest เนาะ ลงบน circle ที่ unit นี้อยู่นะครับถ้าอยู่บนช่อง van เราก็ได้ ride ถ้าอยู่บนช่อง rear แล้วก็ call ทับนะครับ ปึ๊บ แล้วก็สลับกองการ์ดเรานะครับ ถ้าเปิดไม่เจอก็สลับกองการ์ดใส่มาแค่3นะเพราะ skill มันก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากก็ใส่มาแค่นี้แหละ ปึ๊บวางผิดที่ ปึ๊บ ปึ๊บต่อไปก็เป็น นี่ Swift Deleter ครับ Geary เนาะก็มี skill นะครับ auto ช่อง rear นะครับ เมื่อลงสนามเนาะถ้าจำนวน rear guard ของเราเนี่ยมีมากกว่า rear guard ของคู่แข่งนะครับ unit นี้เนี่ยจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 4,000 นะครับจนจบ turn เลยเนาะแล้วก็มี auto ช่อง vanguard หรือช่อง rear guard นะครับเมื่อ unit นี้เนี่ยโจมตี hit vanguard เนาะ counter blast 1นะครับเลือก rear guard ของเรา1ใบนะครับแล้วก็บายในสภาพคว่ำไม่ใช่ rear guard ของเรา rear guard ของคู่แข่งโอ้โห พูดมวยและ ก็คือ bind ในสภาพคว่ำแล้วก็ถ้าเราไม่สามารถทำการ bind ด้วยความสามารถนี้ได้เนี่ยเราก็จะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับก็เป็นตัวที่เอาไว้ขู่คู่แข่งชั้นดีเลยเนาะแถม skill เอ soul blast เนี่ยก็ใช้ได้ทั้ง van ทั้ง rear เลยค่อนข้างเก่งเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ลูเมทัลโค้ดดราก้อนนะครับ อันนี้ติดไซเบอร์ดราก้อนนะก็มี auto ช่อง rear กับช่องการ์ดนะครับ เมื่อลงสนามเนาะถ้าจำนวน rear guard ของเราครับมีมากกว่าจำนวน rear guard ของคู่แข่งนะครับ เราทำการ soul blast หนึ่งเนาะแล้วก็ unit นี้เนี่ยจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 10,000 หรือว่าพลังป้องกันเนี่ยเพิ่มขึ้น 10,000นะครับจนจบกันจนจบ turn ก็คือเอาไว้แบบเอามาลงเพื่อโจมตีได้ พลังก็จะเพิ่มขึ้นได้ หรือว่าจะเอาไปป้องกันได้นะครับ shield จะเพิ่มขึ้น 10,000ก็ค่อนข้างเป็นใบที่อเนกประสงค์พอใช้ได้เลยนะ ถ้ามันบวกแค่ shield อย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่ค่อยน่าใส่เท่าไหร่ แต่ว่านี่มันเล่นมามี skill ที่บวกพลังโจมตีได้ด้วย ก็ถือว่าค่อนข้างน่าใช้เลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เล่น van นาน ผมก็เลยอยากจะถามผู้ชมนะครับ ว่าตัวเนี้ยถ้าเอาไป intercept อะเราสามารถ soul blast หนึ่งได้ไหม ถ้าเราเอาไป intercept เนี่ยเอาสามารถ soul blast หนึ่งได้ไหมแต่ถ้าความรู้เดิมของผมเนี่ยผมว่าไม่ได้นะครับ เพราะว่าการ intercept คือการเคลื่อนย้ายเนาะมันไม่ใช่เป็นการลง ดังนั้นก็ถ้าใครรู้แบบอันนี้แบบจริงๆก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อันนี้ผมลืมจริงๆก็ไม่ได้เล่นนานนะครับ ช่วงนี้ติด battle นะครับ ติด battle แบบ ติดแบบเหมือนติดยาเลย <laughs> ก็เลยเล่นแต่ Battle Spirit นะครับ ต่อไปก็เป็นตัวหลักของ deck ครับ Schwarzschild Dragon นะครับ ก็มี Active นะครับ ช่อง vanguard เนาะ turn ละหนึ่งครั้งนะครับ ก็มี counter blast หนึ่งนะครับ เลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ bind ในสภาพคว่ำเนาะแล้วก็มี Active ช่อง vanguard นะครับ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งนะครับ ด้วยการ์ดเกรด3เนาะ คือ counter blast หนึ่งแล้วก็ soul blast การ์ดเกรด3ออกจากตัวเองนะครับ แล้วก็หงายการ์ดทั้งหมดนะครับใน bind zone ของทั้งหมดของคู่แข่งbind zone ทั้งหมดของคู่แข่งอ่ะที่คว่ำอยู่ก็คือหงายเลยนะครับ แล้วก็คู่แข่งเนี่ยไม่สามารถ normal call ครับการ์ดที่มีชื่อ เหมือนกับการ์ดที่หงายหน้าอยู่ใน bind zone ของตัวเองได้ครับ จนจบ turn ของคู่แข่งก็คือ อย่างเช่น สมมุติว่าเขามี ผมยกตัวอย่าง3ใบนี้แล้วกันนะผมยกตัวอย่างไว้3ใบนี้ ปุ๊บ สมมุติว่ามันคว่ำอยู่ใน bind zone อย่างเงี้ยใช้ skill ของ Schwarzschild เนาะปุ๊บจับหงายปั๊บ คู่แข่งก็จะไม่สามารถ call การ์ดพวกนี้ลงมาช่อง rear guard ได้ แล้วก็ช่องการ์ดได้ในแบบ normal call normal call ก็คือ call จากมือปกติอ่ะไม่ได้แบบ call แบบพิเศษจากมือ call แบบพิเศษจากกองอะไรเงี้ยครับก็คือเป็นแบบ call ปกติไม่ได้ call จาก skill อะไรเงี้ยก็ไม่สามารถทำได้เนาะก็คือเอามาป้องกันไม่ได้ แล้วก็เอามาแบบลงไปเป็น rear guard เพื่อโจมตีไม่ได้นะครับ แล้วก็ skill เนี้ยเนี่ยต่อให้ไม่ได้หงายใน bind zone เลยนะครับ แต่มันบอกว่าต่อจะ ถ้า มันจะอะไรนะ ชื่อเหมือนกับ unit ที่หงายใน bind zone ดังนั้นก็คือต่อให้ Schwarzschild ไม่ได้หงายจาก skill เนี้ยแต่ว่ามีการ์ดใน bind zone ที่หงายอยู่คู่แข่งก็จะไม่ได้หงาย call ตามนั้นด้วยนะครับประมาณนี้อธิบายแบบคร่าวๆนะครับ ถ้าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามได้นะครับ ใส่มา4เลยนะตัวหลักนะครับเป็นท่าปิดที่ค่อนข้างรุนแรงเลยนะเพราะว่ามันส่งผลจนถึงจบ turn ของคู่แข่งอ่ะก็คือทำให้เขา call rear guard ติดชื่อ ใน bind zone ไม่ได้แล้วก็แบบ call มาป้องกันไม่ได้ด้วยนะครับแล้วก็โหมกระหน่ำใส่เลยนะครับ ต่อไปก็เป็น อ่านอะไรเนี่ย Nonstrom Dragon นะครับ Nostrom อ่ะ Nostrom เนาะ Dragon นะครับเป็นเผ่า Cyber Dragon เนาะก็มี auto ช่อง rear นะครับเมื่อลงสนามเนาะ ถ้า vanguard ของเราเนี่ยเป็นเผ่า Cyber Dragon นะครับเลือก rear guard เกรด2หรือสูงกว่าของคู่แข่ง1ใบนะครับ bind ในสภาพคว่ำหลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถ retire unit นี้นะครับแล้วก็ทำการ counter charge 1เป็นตัวช่วยหงาย dam นะครับช่วยหงาย counter blast ได้แล้วก็แบบ bind rear guard ได้ด้วยแต่ข้อเสียคือมันอยู่ช่อง rear นะครับมันเป็น skill ช่อง rear ดังนั้นไม่ควรเอามา ride vanguard แล้วก็มันไม่มีเขาเรียกอะไรมันไม่มีสัญลักษณ์ force ด้วยนะครับ ride มาก็ไม่ได้ force นะดังนั้นก็แนะนำว่าถ้าไม่เขาเรียกอะไรอะ ถ้าไม่ฉุกเฉินจริงๆก็ไม่ควร ride นะครับ <laughs> ถ้าไม่ฉุกเฉินจริงก็ไม่ควร ride เนาะ ต่อไปอันนี้ก็ใส่มาเพราะว่า skill มันเก่งนะครับเอาแบบพอตัวเนี้ยหมดประโยชน์แล้วก็ใช้ตัวนี้มาทำ combo ต่ออะไรประมาณนี้นะครับ ก็มีPenetrate Deleter ครับ Iggy นะ ก็มี auto ช่อง rear นะครับ เมื่อ unit นี้เนี่ยโจมตี vanguard นะครับ retire rear guard ใบอื่นของเราครับที่อยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้1ใบเนาะ แล้วก็ unit นี้เนี่ยจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 4,000 นะครับตามจำนวนเกรดของ unit ที่ retire ครับเพื่อเป็นค่า cost ของความสามารถนี้เนี่ยจนจบ turn เลยนะครับแล้วถ้า unit นี้เนี่ยมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 8,000 หรือมากกว่าเนาะเลือก rear guard ของคู่แข่ง1ใบครับ bind unit นั้นในสภาพคว่ำ ก็ skill ก็ประมาณนี้เนี่ยก็คือแบบ ก็บอกลงตัวนี้มาปุ๊บแล้วแบบไม่ได้ใช้ skill เพื่อ counter charge เงี้ยแล้วก็เอาตัวนี้ลงมาต่อ แล้วก็ตีปุ๊บ retire ใบนี้ออกปั๊บพลังโจมตีบวก 12,000 นะครับ แล้วก็ได้ใบหนึ่งด้วยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างโอเคนะครับ หรือว่าใครจะเอาออกใบหนึ่งแล้วไปใส่ไอตัวนี้เพิ่มก็ได้นะครับ ปึ๊บก็ประมาณนี้นะสำหรับ deck ชวัตชิวนะครับชวัตชิวนี่เป็น deck ที่เขาเรียกว่าสายรองเนาะสายรองของ deck Deleter ไอ deck Link Joker ในปัจจุบันนะครับของภาคไทยเนาะ Deleter ปัจจุบัน ถ้าผมแนะนำจริงๆถ้าไม่ได้แบบเบื่อเบื่อหรืออะไรนี่ก็เล่น Deleter ต่อไปนั่นแหละครับ เพราะว่าเดี๋ยวเดือนนี้ช่วงสิ้นเดือนเนาะไอเดือนกรกฎาเดือนกรกฎาช่วงสิ้นเดือนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมี deck ใหม่ deck ใหม่ของ Link Joker ออกมาแล้วก็คือ deck บรันนะครับ deck บรันก็จะออกมาเนาะก็รอเล่น deck บรันกันได้นะครับอันนี้ผมก็รอเหมือนกันว่าบรันนี่ผมค่อนข้างชอบ concept deck นะครับ deck ขี้เกียจเล่นอ่ะ <laughs> ทำบรันมันคือ deck ขี้เกียจเล่นนะครับ ให้อีกฝ่ายตายเองดีกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะคลิปนี้นะครับ ส่วนไอ้วิธีการสอนเล่นอะไรอาจจะไม่ได้พูดเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามกันได้เนาะยังไงก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กับช่องของเราได้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย